ในวันที่ไม่มีเราแล้วเขาเป็นอย่างไรบ้าง มีความคิดถึงอยากกลับมาปรับความเข้าใจหรือไม่ ลองมาเช็คคำตอบกันนะคะ สถานการณ์ความสัมพันธ์ที่เลิกลากันไปแล้ว มาดูซิว่าในวันที่ไม่มีเราแล้วอ่ะ เขาเป็นอย่างไร ยังคิดถึงกันบ้างไหม สองถ้วยมองว่าเขายังคิดถึงคุณนะ ยังไม่ได้เปลี่ยนแปลงนะคะ เพียงแต่ว่าเขาก็มีสิ่งอื่นๆมาดึงความสนใจเขาไปนะคะ อาจจะมีคนคุย อาจจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามานะ หรืออาจจะมีกิจกรรมนะคะ ที่เป็นเรื่องงานหรือภารกิจใหม่ๆเข้ามานะคะ ก็ทำให้เขาเหมือนหายคิดถึงเราไปได้บ้าง แต่ว่ายังไม่ลืมนะคะ ไพ่เดอะมูนยังคิดถึง แล้วก็ในบางครั้งที่เขารู้สึกเหงา รู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้างหรือว่างเว้นจากภารกิจหน้าที่การงานเขาก็มีการ เข้ามาติดตามมาสอดส่องดูคุณนะ อะไรที่เขาเคยทำผิดต่อคุณเขาก็รู้สึกเสียใจเหมือนกัน เสียใจที่ความสัมพันธ์มันต้องจบกันไปแบบนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีตัวเลือกใหม่ๆเข้ามาในชีวิตนะ แต่เขาก็ยังไม่ได้พร้อมที่จะเปิดใจให้ใคร ยังไม่ลืมความผิดหวังนะคะ ที่จบลงไปจนทำให้เขาไม่สามารถที่จะเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆ ที่พยายามที่จะเข้ามาเริ่มต้นกับเขาได้ เพราะเขาก็ยังรู้สึกรัก แล้วก็เจ็บปวด แล้วก็รู้สึกผิด แล้วก็ยังคิดถึงนะคะ มีการเข้ามาส่องด้วยนะ ช่วงนี้ย้ายโฟกัสไปที่เรื่องงานนะคะ ถ้าเป็นวัยเรียนก็เป็นเรื่องเรียนเลย 10 ไม้เท้ากับ1ไม้นะคะ อาจจะทั้งงานเก่าๆที่ยังทำอยู่ แล้วก็กิจกรรมใหม่ๆที่เข้ามา ใช้คำว่าช่วงนี้นะคะ ทำงานให้หนักทำตัวให้ยุ่งเพื่อให้ไม่มาโฟกัสเรื่องความเจ็บปวดนะ โอเค สิ่งที่เห็นโดยรวมมองว่าเขายังไม่ได้ลืมคุณ ยังไม่ได้ move on นะคะ และก็อาจจะมีกิจกรรมใหม่ๆ เข้ามาดึงความสนใจเขาไปบ้าง ทำตัวให้ยุ่งนะคะ ทำหลายสิ่งหลายอย่างนะ ส่วนเรื่องประตูหัวใจ มีคนมาคุยแต่ว่าไม่พร้อมที่จะเปิดใจนะคะ ทีนี้ดูต่อสิว่ามีแนวโน้มที่ เขาจะติดต่อกลับมาไหม มีแนวโน้มหรือไม่ มีโอกาสนะคะที่คุณกับเขาจะได้กลับมาติดต่อพูดคุยกัน เขาก็ยังคงเห็นคุณค่าในตัวคุณนะคะ ยังมองเห็นโอกาส ยังมองเห็นความเป็นไปได้นะ แล้วก็ยังรู้สึกเสียดายนะคะ เสียดาย เขามองคุณในด้านดีมากๆเลยนะ ส่วนใหญ่จะเป็นข้อดีมากกว่านะในตัวคุณนะเบื้องต้นเชื่อว่าจะมีการติดต่อมา เป็นการติดต่อกันมาแบบทางไกลนะ ก็คือติดต่อออนไลน์โซเชียลต่างๆนะคะ อาจจะมีการทักทายมาคุยนะคะ แต่ยังไม่ถึงขั้นว่าจะกลับมาง้อหรือขอโอกาสคืนดีกันนะ ก็ยังคงมีระยะห่างอยู่ นะคะ เขายังมองเห็นความเป็นไปได้อยู่นะ ยังมองเห็นความเป็นไปได้ที่จะกลับมา ลงทุนในความสัมพันธ์นี้นะคะ แล้วก็ใน energy ของเขาตอนนี้เขาไม่ได้ รีบที่จะ take action หาคุณเร็วๆนี้นะคะ เพียงแต่ว่าก็คิดถึงก็มาส่องบ้าง และในระหว่างที่ส่องก็คิดทบทวนนะคะ ใช้เหตุและผลเพื่อประกอบการตัดสินใจนะคะ ท้ายที่สุดแล้วคุณกับเขาจะมีการกลับมาสานสัมพันธ์กันแน่นอน แต่เบื้องต้นอย่างที่บอกแหละว่ายังไม่ถึงขั้นว่าจะกลับมาเป็นแฟนนะ จะกลับมาพูดคุยกันในรูปแบบเพื่อน เบื้องต้นเขาก็จะทักมานะคะ ค่อยๆทักมา ไม่ทักมาบ่อยหรอก นานๆทักมาที ทีละนิด ทีละนิด แล้วก็คอยดูความเป็นไปได้นะคะ ถ้าเกิดว่าเขายังเห็นโอกาสนะว่าคุณก็ยังเปิดใจ แล้วก็ความสัมพันธ์นี้มันก็มีแนวโน้มที่ว่าจะเข้าใจกันมากขึ้น ก็มีโอกาสที่ในอนาคตจะกลับมาในรูปแบบแฟน แต่เบื้องต้นจะเห็นการติดต่อที่แบบว่าเหมือนกลับมาในรูปแบบเพื่อนก่อนนะคะ ทีนี้ถ้ากลับมาคุยกันแล้วในระยะยาวมีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์ไปเป็นแฟนใช่หรือไม่ ในระยะยาวนะ ใช้คำว่าค่อยเป็นค่อยไปนะ เพราะตอนนี้ในฝั่งของเขาเขาก็ยังไม่ได้คิดที่จะกลับมาเปิดใจแบบ 100% บางคนก็คือเขายังรู้สึกเสียดายคุณนะคะ ราชินีเหรียญและสี่เหรียญเสียดายคุณ คุณสมบัติของคุณค่อนข้างที่จะดีอยากจะเก็บไว้ก่อน แต่ก็ยังหวงแหนความโสด หวงแหนพื้นที่ส่วนตัว หรือบางคนก็อยากจะเก็บไว้ในลักษณะที่แบบ คนคุยอะตัวเลือกทางเลือกอะไรประมาณนั้นนะ แต่ถ้าคุณรอไหว นะคะ ไม่ได้กดดัน ไม่ได้คาดหวังปลายทางนะคะ มันก็มีโอกาสที่จะสานสัมพันธ์กันไปจนถึงขั้นเป็นแฟน แล้วก็พัฒนากันไปจนถึงขั้นเป็นครอบครัวนะคะ คือมันมีความหวังแหละ แต่ว่ามันต้องใจเย็นไง ถ้ากลับมาแล้วเราก็เร่งรัดปุบปับเลยอ่ะคงไม่ได้ ในดวงชะตาคุณกับเขายังมีในเรื่องบุญกรรมสัมพันธ์กันนะคะ มีพลังงานของไพ่เดวิลขึ้นมานะ มีบุญกรรมสัมพันธ์กันยังตัดกันไม่ขาดนะคะ โอเค ดูเหมือนว่า พลังงานของเขาอ่ะ ยังไม่ได้ move on จากคุณนะคะ ยังรู้สึกคิดถึง ยังรู้สึกดี ยังรู้สึกรัก และถ้าเคยมี 18 บวกด้วยกันอ่ะ ก็ยังรู้สึกคิดถึงเรื่องราวเหล่านั้นอยู่ เรื่องราว 18 บวกนะคะ แต่ถ้ายังไม่เคยมี 18 บวกอ่ะ เขาก็มองว่าคุณน่ะก็มีเสน่ห์อะไรบางอย่างที่ทำให้เขาอ่ะยังตัดใจยังลืมไม่ได้นะคะ สภาวะความนิ่งเงียบไม่ได้แปลว่าเขา move on นะ ยังไม่ได้ move on นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดไพ่กันต่อนะคะ ขอดูทิศทางความสัมพันธ์คุณกับเขาในช่วง 3 เดือนนี้นะคะ ว่าจะเป็นอย่างไร มีการกลับมาคืนดีกันนะคะ อย่างเร็วก็ 4 สัปดาห์นะ อย่างช้าก็ 4 เดือน มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยกัน สิ่งที่เห็นนะคะ คือมองว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่เมื่อเขารักใครหรือเปิดใจให้ใครไปแล้วอ่ะ วันหนึ่งถ้าคิดว่าเขาจะตัดใจ move on อย่างรวดเร็วอ่ะ คงไม่ใช่ ในช่วงนี้นะคะ สิ่งที่คุณต้องทำยังไงก็ได้ให้เขากลับมาเห็นคุณค่า สิ่งแรกเลยเราต้องนิ่ง ไม่ตามเขานะ แล้วก็มาโฟกัสที่อนาคตของตัวเรานะคะ ในเรื่องของภารกิจหน้าที่การงานความสำเร็จ ทำให้เขารู้สึกว่าเรามีค่าอยู่ในจุดที่ดึงความสนใจเขากลับมาได้ คือเขาไม่ชอบคนวิ่งตามหรอก เขาชอบคนจริงจังในเรื่องงานและการสร้างเนื้อสร้างตัว สร้างความมั่นคงนะคะ ช่วงนี้เราก็ทำตัวเป็นคนที่มีเสน่ห์ชิลๆนะคะ รอให้เขาเห็นคุณค่าและให้เขาทักมาก่อนนะ ใช้เวลาไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่ไพ่โชคชะตามองว่ากำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง ความสัมพันธ์ที่ห่างหายกันไป มีโอกาสที่จะวนเวียนกลับมานะคะ มีพลังงานของการวนเวียนกลับมา แล้วก็พลังงานของการเริ่มต้นใหม่ เพราะฉะนั้นมองว่าสิ่งที่คุณต้องทำคุณไม่ต้องทำอะไรเลย คุณอยู่นิ่งๆนะคะ แต่การอยู่นิ่งๆไม่ใช่อยู่เฉยๆ คุณจะต้องมาโฟกัสที่การให้คุณค่าในตัวเองนะ ตั้งใจทำงานนะ ตั้งใจเรียน และก็ทำตัวเราให้ไปอยู่ในจุดที่ประสบความสำเร็จ แล้วก็ทำตัวเราให้มีเสน่ห์ มีสังคมนะคะ ออกไปใช้ชีวิตกับเพื่อนฝูงบ้างนะคะ อย่าเก็บเนื้อเก็บตัวนะคะ ออกไปท่องเที่ยว ออกไปคบค้าสมาคม ทำยังไงก็ได้ให้เขารู้สึกว่าเราดูมีเสน่ห์ เราเป็นคนที่ร่าเริง เราเป็นคนที่สดใสนะคะ ยิ่งออกไปเที่ยวข้างนอกเขายิ่งชอบนะ energy ของการวนเวียน แล้วก็การเริ่มต้นใหม่นะคะ เห็นโอกาสของการกลับมานะ แต่อย่างที่บอกแหละว่ามันเป็นการกลับมาในรูปแบบเพื่อนก่อนนะ ยังไม่ถึงขั้นว่าจะกลับมาแล้วจะมาคบกันในรูปแบบแฟน ขอดูซิ เขาอยากจะบอกอะไร ใบแรกนะคะ โอเค เขารู้สึกว่าเวลาที่คุณนิ่ง ไม่ตามเขานะคะ ไม่พยายามที่จะดึงเขากลับมา มันยิ่งทำให้คุณดูมีเสน่ห์และน่าสนใจ มันทำให้เขารู้สึกว่าคุณท้าทายนะคะ อยากจะทำให้เขากลับมาเอาชนะคุณอีกครั้งนะคะ เป็นคนดื้อๆยิ่งบังคับไม่ชอบ แต่พอไม่ตามแล้วนิ่งอยากจะเข้าหา โอเคสิราชาไม้เท้านะคะ เห็นพลังงานของการกลับมาสนทนา คือไพ่ Strength เนี่ยมองว่าถ้าคุณวางตัวนิ่งเฉย แต่คุณพัฒนาตัวเองตลอดเวลา มันทำให้เขาเห็นค่า และมันอยากจะทำให้เขาอยากจะเข้าหาคุณนะคะ ไพ่ใบนี้ถ้ามีผลประโยชน์หรือมีอะไรที่น่าสนใจเขาจะติดต่อกลับมา และไพ่ Judgment นะพลังงานของการจบไปแล้วจะมีการพลิกฟื้นกลับมา คนเก่าคนนี้กับคุณได้กลับมาพูดคุยกันอย่างแน่นอน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะ ขอบคุณค่ะ